ครับพบกันประจำสัปดาห์กับรายการคู่หูคู่
กีครับ
Geek ครับ ผมเอกครับ
ผมวัดครับ
ผมฮะ วัดไหนครับคุณเอก ทำไมไม่มีผม ผมโดนไล่ออกจากรายการเหรอตอนเนี้ยหรือยังไงฮะ
อ๋อ <laughs> โทษทีลืมไปพอดีวันนี้ผมเชิญคุณวัดเขามาร่วมรายการกับเรามาช่วยอธิบายนิดนึงอะไรเงี้
วัดไหนครับ อ๋อ คุณวัดไหนครับ
ยพอดีผมลืมบอกคุณไป
เขาคือใครครับคุณเอก
ครับก็คือพอดี วันนี้เราจะมาให้คุณวัดช่วย แนะนำอธิบาย service ในการสอนนักเรียน online
ครับ
ก็คือเป็นตัว Google Meet แล้วก็เป็นตัว Google Classroom ก็คุณวัดเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญโดยตรงใช้งานโดยตรงผมก็เลยเชิญมาอ่ะก็คุณวัดเป็นใครเนี่ยคุณวัดแนะนำตัวเองนิดนึงครับ
ครับ ครับ
สวัสดีครับ ผมวัดนะครับ ตอนนี้ก็เป็นอาจารย์อยู่ที่สาขาวิชาเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อธุรกิจนะครับ ที่มหาวิทยาลัยราชพฤกษ์ครับ จริงๆก็เป็นแฟนรายการคู่หูคู่Geekนะครับ แล้วก็
อือหือ
ได้ติดต่อคุณเอกนิดหน่อยนะครับ
ครับ
พอดีเวลาซื้อของตามที่ถูกป้ายยาเนาะ
<laughs> โอ้พระเจ้าโอ้พระสงฆ์ครับ
ก็ แล้วก็
คือแฟนรายการเราหนึ่งคือแฟนรายการเรามีคุณภาพครับ
ระดับปัญญาชนนะ
สองคือเราสามารถป้ายยาอาจารย์ก็ได้ครับ
เออโอ้เพราะฉะนั้นไม่รอดใครดูเราไม่รอดไม่ใช่อ่ะต่อครับ
ครับ ก็ พอดีช่วงที่ผ่านมาเนาะก็ที่มหาลัยเป็นช่วงซัมเมอร์ครับ
คุณวัดต่อครับ
แล้วเจอเรื่องโควิด
อืม
ทางนโย มหาลัยก็มีนโยบายว่าให้เราสอน online ที่บ้านนะครับ ก็เลยหาตัวช่วยหลายตัวมากที่จะเอามาทำการสอน
ครับ
online ให้เด็กในมหาลัยเนาะ ทีนี้มาจบที่ Google Classroom นะครับซึ่งตัวเนี้ยที่มหาลัยอ่ะใช้อยู่ก่อนหน้านี้
อืม
แต่ว่าใช้ไม่เต็มรูปแบบ เพราะว่าก่อนหน้านี้มันก็เราเจอหน้ากันเนาะเราก็ไปที่มหาลัยเวลาส่งงานเนี่ยก็ตรวจ ธรรมดา นะครับ ทีนี้ช่วงโควิดทาง Google Classroom เขา
ครับ
ทาง Google อ่ะเขาปล่อยตัว Meet มานะครับ ตัว Meet เป็นห้องประชุมเสมือน ก็เลยสามารถใช้สอน
อืม
online ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ มันก็สามารถบันทึกอะไรอย่างเงี้ยได้ ผมเลยลองใช้ตัวนี้แหละ ก็เลยมาคุยกับคุณเอกหลังไมค์นะครับ คุณเอกก็เลยชวนว่าเราเอามาแนะนำเพื่อนๆดีไหม
อืม
เผื่อบางคนเขากำลังหาทางหาเครื่องมือมาใช้ช่วงนี้อยู่ครับ
ครับแล้วโดนคุณเอกล่อลวงมาจนได้ครับผม
ครับ ก็ด้วยตัว Google เนาะที่
ครับ
ผมว่ามันน่าใช้เนี่ย
อืม
เพราะว่าถ้าเราลองมองว่าปัจจุบันเราเรียนหนังสือกันยังไงเนี่ย ก็คือเราปกติเราไปมหาลัยแล้วก็มีห้องเรียนนะ มีห้องเรียนมีเด็กเข้ามาในห้องเรียน อาจารย์ก็อาจจะให้เด็กมีหนังสือ อาจารย์ส่งไฟล์ให้หรือส่งชีตให้
ครับ
แล้วก็ฉายสไลด์บนจออย่างเงี้ยครับ โดยตัวเจ้า Classroom เนี่ยทำได้หมดเลยทุกอย่างเลยนะครับ บางอย่างเนี่ยง่ายกว่าด้วย เช่นเราสามารถ
อืม
ตรวจงานเด็ก online เนาะ เด็กส่งการบ้านมาเนี่ยสามารถคอมเมนต์อะไรเงี้ย แล้วก็ตรวจส่งกลับได้เลย หรือถ้าไปเลือกใช้แพลตฟอร์มตัวอื่นช่วย เช่น Google Form เนี่ย ตัว Google Form ก็ตรวจข้อสอบที่เป็น ตัวเลือกครับ ให้เราได้เลยเหมือนกัน แล้วก็อัดไว้ดูได้ด้วยนะครับ
ครับ
สามารถให้แบบคนที่ไม่ได้เข้าคลาสตอนนั้นเนี่ยดูย้อนหลังก็ได้ นะแล้วก็สำคัญก็คือมันมีตัวที่เป็นตัวฟรีด้วยครับ
อืม
คือมันมีแบบ3แพ็กเกจเนาะมีฟรี มีแบบสถาบันการศึกษาซึ่งก็ฟรี แล้วก็มีแบบสถาบันการศึกษาที่เป็น commercial ซึ่งก็อันนี้เสียตังค์แต่ว่าใช้ฟังก์ชันได้ครบนะครับ
อืม
แต่จริงๆ แค่ตัวสถาบันการศึกษาฟรีเนี่ยก็ดีมากแล้วครับ
ครับก็ อ่ะไปเลยครับคุณวัดจัดเลยครับอาจารย์ครับวันนี้ผมเป็นนักเรียนครับคุณพัดเป็นนักเรียนครับ
ครับ
โอเค ก็ตอนแรกนะครับ เราเริ่มต้นเข้ากับ Google Classroom เนี่ย ก็เลือกที่ ตรงนี้นะครับ เปิด Google Chrome ขึ้นมาก่อนนะครับ แนะนำให้ใช้ผ่าน Google Chrome แล้วก็ เลือกมาที่ More from Google นะครับ แล้วก็เข้ามาหา Google Classroom ในนี้ พอเรา
อืม
ครับ
หาแล้วพอดีผมมา add ไปแล้วนะครับ พอเราหาแล้วเนี่ย
ครับผม
มันจะมาอยู่ในนี้
ครับ
นะครับ อยู่ตรงนี้ ก็สามารถคลิกเข้าได้เลยครับ
อ่าคลาสรูมเนาะ
หรือว่า
ครับผม
search จากตัว Google ก็ได้นะครับ แต่ว่าก่อนจะใช้งานเนี่ยเราต้องมี Gmail ก่อน นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจไหนก็ตามเนี่ยต้องมี
อืม
Gmail ก่อน พอเข้ามาแล้วปกติเนี่ยเราจะโล่งๆเนาะไม่มีอะไร
ครับผม
สามารถสร้างห้องได้นะครับ ก็เริ่มจากการสร้างชั้นเรียน
อืม
นะพอสร้างชั้นเรียนก็เขาก็จะมีข้อกำหนดบอกนิดหน่อยนะครับ เราก็ใส่ข้อมูลต่างๆไป พอสร้างเสร็จแล้วมันก็จะได้ห้องเรียน
อืม
ครับ
แบบนี้มาอ่ะเรามีห้องเรียนแล้ว หน้า stream เนี่ยหน้าแรกมันก็จะเป็นหน้าที่ แสดงความเคลื่อนไหวทั้งหมดใน Classroom นะครับ เราโพสอะไรใหม่ มีงานอะไรใหม่เนี่ย มันก็จะขึ้นหน้านี้ก่อน นะครับให้
ครับ
อืม
คิดถึงหน้า feed ของ Facebook ไปนะครับ ต่อมาครับเราเข้าห้องเรียนเราก็ต้องชวน
อ่า
ครับ
นักเรียนเข้ามาเนาะ ก็สามารถชวนนักเรียนได้ 2 แบบก็คือกดเชิญตรงนี้ครับ คลิกแล้วก็ใส่อีเมลไป ก็จะเป็นอีเมลส่งเทียบเชิญไปหา
อืม
นักเรียนที่เราส่งไปนะครับ โดยอีเมลก็ต้องเป็น
ครับ
Gmail เหมือนกันนะครับ ส่งไปเสร็จแล้วฝั่งนู้นกดรับมาก็จะเข้ามาในห้องเรียนเลยเนาะอีกวิธีหนึ่งก็คือเข้ามาตรงรูปเฟืองครับ
อืม
แล้วก็เลือกที่
ครับ
รหัสชั้นเรียนตรงนี้ เราคัดลอกรหัสชั้นเรียนได้นะครับ
อืม
เอารหัสเนี้ย ส่งไปให้เพื่อน เพื่อนก็
อืม
สามารถเข้าได้ด้วยการกด ตรงนี้ครับ เข้าร่วมชั้นเรียน
อืม
อ่าฮะ
พอกดเสร็จก็ใส่รหัสเมื่อกี้ปุ๊บเขาก็จะเข้ามาอยู่ในชั้นเรียนของเรา
อืม
เหมือนกันในการเชิญครู
ครับ
ถ้าเราจะมีคนช่วยสอนหลายคนก็กดเชิญแบบเดียวกันเลยครับ
ครับ
ก็ให้เขาเข้ามานะครับเสร็จแล้วพอเข้ามาปุ๊บเราก็ต้องเด็กๆมีครับ
อืมครับ อันนี้ผมให้นึกภาพในห้องเรียนจริงๆก่อนก็คือตอนนี้มีห้องเรียนแล้วใช่ไหมคลาสรูม
ครับ
ครับ
ก็คือห้องเรียนใช่ป่ะ
ครับ
เสร็จแล้วในห้องเรียนก็ต้องมีอาจารย์แล้วก็ต้องมีนักเรียนใช่ไหมตอนนี้
อืม
ใช่
คือเราก็มีอาจารย์อะซึ่งก็คือคุณวัด
ครับ
แล้วก็มีนักเรียนซึ่งก็คือเราสองคนผมกับคุณพัดเนาะ
ครับ
ครับ
อ่ะแล้วในห้องเรียนต้องมีอะไรครับคุณ
ก็ เราไปดูตารางเรียน
วัด
อืม
ก่อนครับ ตารางเรียนตารางสอนก่อน
อืม
ก็สามารถเข้ามาดูที่งานแล้วก็เปิดที่
ครับ
Google ปฏิทินนะครับ ในนี้เราก็สามารถกำหนดวันเรียนวันสอบได้
อ่า
โดย เนี่ยเนาะอันนี้คือคลาสเราเนาะเราก็เลือกไว้ แล้วก็อย่างวันนี้ผมกำหนดเวลาไว้
อ่า
นะครับ ว่า เดี๋ยวนะ
อันนี้ก็คือตารางสอนเนาะ
ตารางสอนครับ
ก็คือตารางสอนเลยมาดูใน
อืม
Google ไอ้ Calendar เนี่ยแหละปฏิทิน Google เนี่ย
ใช่ใช่ซึ่งเราสามารถสร้างนี่ Google Meet นะครับ มีเข้าไปร่วม
ครับ
ครับ
Google Meet ได้ นะ Google Meet ก็คือการประชุมแบบเห็นหน้าเห็นตากันนะครับ
อืม
ก็เหมือนที่เราใช้อ่านอยู่ตอนนี้
ครับ
ก็คือจะเข้าไปเรียน online เลยใช่ไหม
ใช่ครับ เข้าไปเรียน online ข้างในนี้
ครับ
ก็ตอนเรากำหนดตารางเรียนแล้วเนาะเรากลับมาที่หน้า classroom เรานะครับ
อืม
ในห้องเรียนก็จะมีหนังสือนะเข้าไปเรียนก็จะมีลายแบบหนังสือคำสไลด์ PowerPoint พวกนี้ครับ เราก็
อืม
สามารถแนบให้เด็กได้เนาะโดยการสร้าง ซึ่งการสร้างเนี่ยมีหลายหัวข้อ แนะนำก็คือให้สร้างหัวข้อก่อน หัวข้อก็คือเนี่ยครับ
อืม
อย่างหัวข้อใหญ่ๆอย่างเงี้ย เราก็แบ่งหัวข้อไปก่อนเนาะ
อืม
เสร็จแล้วก็สร้างเนื้อหานะครับ เนื้อหาก็สามารถสร้างโดยการ แนบไฟล์ที่เราจะใช้ในแต่ละบทเนี่ยลงไปได้ อย่างเนี้ยผมสร้างไว้2อันในบทที่1กับบทที่2ข้างในก็จะมีไ
อืม
อ่า
ฟล์แนบนะครับ แล้วก็แนบไฟล์ไป
เป็น อืม
อ๋อ
นะครับ
อย่างวันนี้ที่คุณวัดจะสอนพวกผมเนี่ยก็คือสอนเรื่อง
ครับ
IoT บทที่1ใช่ไหมแล้วก็คือ
ใช่
ก็นักเรียนก็ต้องก็เข้ามาในนี้และสามารถดาวน์โหลด
อืม
material ได้ไอตัว PowerPoint เนี่ยที่ทางคุณวัดจะสอนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับ
ทางขั้นอาจารย์จะสอนใช่ไหมครับก็
จานวัด ครับ
ซึ่งจริงๆตรงเนี้ยไอ้ทุกหัวข้อเนี่ยเราสามารถตัวนะครับ
<laughs> แถวต่อละ
เราสามารถ กำหนดเวลาได้ด้วยนะ ว่าจะให้มันแสดงตอนไหน ถ้าจะให้แสดงพร้อมกันเลยก็ได้หรืออย่างเงี้ยครับ อย่างตัวล่างเนี่ยผมกำหนดให้เป็นวันอื่นเด็กก็จะยังไม่เห็น นะครับ ก็สามารถเก็บไว้ได้
อืมครับ
สมมติ
อ่ะ
เราโหลดอะไรทุกอย่างมาหมดแล้ว
อืม
เราก็จะเริ่มเรียน ก็กดเข้าไปที่ Meet อย่างที่เราเห็นเมื่อกี้นะ มันมีลิงก์เข้าไปใน Google Meet อยู่นะครับ เราก็เข้าไปใน Google Meet ปึ๊บ
อืม
หน้าจอก็จะเห็นเป็นหน้าจอแบบนี้นะครับ
อืม
ผมก็ นำเสนองาน อันนี้เดี๋ยวเราลองเริ่มสอนคร่าวๆเลยเนาะ ปึ๊บ อ่ะ อันนี้คือหน้าจอ
อันเนี้ยก็คือ
ที่เด็กจะเห็นเลย
ตัว Meet เนี่ยก็คือใช้เวลาในการสอน online เนาะ
ใช่ครับ
เด็กก็จะเข้ามาดูคุณทางอาจารย์วัดสอนแบบ online หรือว่าไปดูทีหลังก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ก็จริงๆมันมีใน Google Meet มีฟังก์ชันบันทึกด้วย
อืม
เราสามารถบันทึกหน้าเนี้ยไว้ได้ว่าเราสอนอะไรยังไง
อืม
นะครับ
อืมเด็กมาอยู่ดูย้อนหลังได้
ครับ
ดูย้อนหลังได้ครับ เริ่มมาปุ๊บอ่ะผมสอนเรื่อง IoT เนี่ย ก็
อืม
เราก็สอนไปเนาะ สอนไป ต้องการให้เห็นตรงคอมเมนต์ครับ สมมติอันเนี้ยผมถามว่า เฮ้ย คุณคุ้นไหมว่าคนนี้เขาหน้าเหมือนใคร เราก็อยากจะมีปฏิสัมพันธ์กับเด็กนะ เราก็ให้เด็กตอบ
ครับ
ซึ่งปกติถ้าอยู่ในคลาสหลายๆคนเราก็จะให้เด็กปิดไมค์ เพราะว่าคนเยอะใช่ไหม
อืม
ถ้าเราเปิดไมค์หมดเสียงมันจะตีกัน นะครับ ผมก็
ใช่
ให้เด็กพิมพ์ตอบครับ เดี๋ยวลองคุณเอกฟัตลองพิมพ์ตอบมานิดนึง
อืมทำไมผมเปลี่ยนภาษาไม่ได้อะ
<laughs> โอเค เนี่ยครับเราก็จะเห็นถ้าอยากจากหน้าจอเราก็จะเห็นว่ามันมีคอมเมนต์ขึ้นมาแบบนี้ นะครับมีคอมเมนต์โผล่เข้ามา
อ่า
อืม
ซึ่งตอนสอนเนี่ยเราก็ดูคอมเมนต์คือเด็กก็จะ interactive กับเราจากตรงนี้แหละนะครับดูคอมเมนต์หรือว่าถ้าผมเห็นว่าบางคนมีประเด็น
อืม
เฮ้ยน่าสนใจน่าคุย ก็บอกให้เขาเปิดไมค์คุยกับเราได้นะครับ
อืม
แต่อาจารย์ผมก็สามารถยกมืออย่างนี้แล้วก็ถามอาจารย์สดๆได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับแต่ว่าถ้าผมเปิด สไลด์ขึ้นเต็มจอมันจะผมจะไม่เห็นไง
อ๋อครับ
แต่ว่าถ้าพิมพ์มามันจะมีเสียงก็ดึงมาแล้วก็ดูได้ว่ามี คนดูอยู่
แล้วอาจารย์วัดเวลาอยากจะวาดภาพหรืออะไรอย่างนี้ทำได้ไหมครับ วาดรูปอะไรนอกเหนือจากที่สไลด์อะไรเงี้ย
ปกติถ้าผมใช้ผมก็จะใช้จากตัวเครื่องมือของ ตัวนี้ครับของตัว PowerPoint เลย
อืม
อืม
ก็คือเลือกเครื่องมือขึ้นมาแล้วก็วาด นะครับ วาดได้เลย
ลองหน่อยครับ
ว่าผมถามเด็กเนี้ย
โอ้โหอาจารย์
อ๋ออ่ะก็คือวาดลงไปในนี้เลย
อืม
อะไรเงี้ยครับก็คือหรือว่าสมมติถ้าสอนไปเนี่ยเราจะบอกว่าเฮ้ยสังเกตไหมตัวเนี้ยเวลาที่คุณเจอคุณเข้าไปในซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยมันจะมีไอเนี่ยชอบแปะอยู่หลังฉลาก
เหมือนใหม่
อืม
ของที่มันแบบมีราคา เนี่ยแหละมันคือ
ครับ
ครับ
ตัวนี้แหละอะไรเงี้ยครับแล้วก็ใช้วนๆ ใช้เขียนตรงนี้ได้ครับ
ทำร้านเสื้อผ้าครับอันนี้ร้านเสื้อผ้า
อืมอ่าโอเคเนาะ
ประมาณนี้
ครับ
ก็คือเขียนใช้ฟังก์ชันของ PowerPoint ไปเลย
ใช่ครับ
อืม
ก็ใช้ฟังก์ชัน PowerPoint เลย
ครับ
โอเค ครับ
นี่ก็คือการสอนการถามตอบการปฏิสัมพันธ์กับนักเรียนในห้องเรียน
ใช่ครับแล้วก็พอสอนเสร็จนะอย่างที่บอกว่าตัว Meet เนี่ยมันอัดได้ก็อัดไว้ให้เด็กดูได้
ครับ
นะครับต่อมา เราก็
ครับ
สอนเสร็จแล้วเราก็ต้องทดสอบเด็กใช่ไหมให้แบบทดสอบ
ครับ
อืม
ก็ไปกำหนดในปฏิทินได้เหมือนกันครับว่า
อืม
เราจะมีการสอบ ก็ไปกำหนดไว้ซึ่งเด็กก็เปิดมา
วันสอบอาทิตย์หน้า
ผมไม่อ่านหนังสือเลยอะ
อาทิตย์หน้าครับ
อืม
อันนี้เป็นตัวอย่าง
ไม่อ่านเลยอาจารย์
ปกติก็อ่านคืนเดียวก่อนสอบ
เด็กเด็กในคลาสผมก็พูดอย่างนี้แหละครับ
ครับ
<laughs>
การสร้างแบบฝึกหัดนะครับมี สามารถสร้างได้3แบบแบบแรกก็จะเป็นงานนะครับงานนี่คือให้งานเลยเราก็ให้เด็กแนบไฟล์ส่งนะครับแบบนี้คือจำกัดเฉพาะการแนบไฟล์อย่างเดียว แบบที่2 ก็คือแบบทดสอบ
ครับ
นะครับแบบทดสอบเนี่ยจะเน้นเรื่องของการเลือกตอบทำเหมือนข้อสอบอะครับกขคงอย่างเงี้ย แล้วก็ตัวระบบสามารถ
อืม
คือพอเป็นแบบทดสอบปุ๊บมันจะเป็นลิงก์กับ Google Form ซึ่งเราก็กำหนดให้ระบบมันช่วยตรวจคำตอบให้เราได้เลยนะครับ แบบที่3เป็นคำถามนะครับคำถามเนี่ยจะเป็น ตัวที่ ให้เด็กพิมพ์ตอบเหมือนจะเป็นการตอบแบบเขียนตอบอย่างเงี้ยครับการเขียนตอบเนี่ยคนที่ส่งคำตอบแล้วจะเห็นคำตอบเพื่อนได้ แต่คนที่ยังไม่ส่งก็จะไม่เห็น
อืม
อืม
นะครับซึ่งส่งแล้วแก้ไม่ได้ด้วยก็คือลอกเพื่อนไม่ได้นั่นเอง
อืม อืม
นะครับ
นาน
แต่จะไปเฉลยตัวเองคือพอไปส่งปุ๊บอ้าวกูตอบผิด ผมไปเห็นเพื่อนตอบไงเฮ้ยกูตอบผิดว่ะ ผมเคยนะแบบเนี้ย คล้ายๆว่าออกจากห้องสอบแล้วมาคุยกับเพื่อนนะเฮ้ยข้อเมื่อกี้ตอบอะไรวะอะไรเงี้ย
ครับ
อ่ะต่อครับ
ใช่ไหมออกมาแล้วมั่นใจมากว่าเราน่าจะตอบถูกแต่เพื่อนทั้งห้องตอบไม่เหมือนเราเลย
<laughs> คุยไปคุยมาอ้าวกูตอบผิดดีกว่าอ่ะครับต่อครับ
ครับ
ครับก็เตรียมแบบฝึกหัดไว้ให้คุณเอกคุณพัฒน์ทำครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์วัด
อ้าว ครับ
ขอดูไอ้บทที่สองหน่อยครับที่มันเป็น
ได้ครับ
choice เลือกมันขอดูข้างในchoice เลือกมันเป็นยังไงครับ
โอเค ก็ถ้าเกิดเป็นตัวแบบที่เป็น choice นะครับมันก็จะลิงก์ไป Google Form ก็คือจะเปิ
ครับ
อืม
ดมาเป็น
อ่า
ให้เราทำอย่างนี้เนาะเสร็จแล้วพอเราตอบเสร็จอะไรเสร็จแล้วเนี่ย
อืม
ตัวระบบก็จะขึ้นว่าส่งแต่ว่าการเอาคะแนนเข้าเนี่ยถ้าเป็นเวอร์ชั่นใช้งานแบบทั่วไปเนี่ยมันจะเอาคะแนนเข้าตรงๆไม่ได้ นะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นเวอร์ชัน
อืม
Education เนี่ย เราสามารถ เลือกคะแนนเอาคะแนนเข้าได้นะครับอย่างเช่นอันนี้ จะมีปุ่มนำเข้าคะแนนกดปุ๊บคะแนนที่เราทำมันจะวิ่งเข้ามาใน
อืม
Classroom เลยแต่ถ้าเป็นเวอร์ชันทั่วไปเนี่ย
อัตโนมัติ
ครับ
เวลาเรากดเข้าไปมันจะไม่มีปุ่มนำเข้าคะแนน นะครับอันนี้คือส่วนที่ต่าง
อืม
เนาะแต่เราก็สามารถทำ manual ได้ครับตัวฟอร์มมันก็โหลดเป็น Excel ออกมาได้ แล้วเราก็เอามากรอกเองก็ได้ครับ
ครับ อืม
ครับ
แล้วคำถามแบบที่เป็นแบบ เขียนตอบอะครับ
แบบเขียนตอบจะเป็น ลักษณะแบบนี้ครับ ซึ่งเราก็
อันนี้ก็คือ
ใส่คะแนนดูคำตอบแล้วก็ใส่คะแนนเข้าไปเลย นะครับทีละคนก็จะ
อืม
อืม
ขึ้นคะแนนของแต่ละคน
ซึ่งเมื่อกี้ก็เห็นคำตอบของเพื่อนได้ผมก็เห็นของคุณพัดได้
ใช่ครับ แต่ว่าก็ต้อง
ครับ
ครับ
ส่งก่อน ถึงจะเห็นได้
ครับ
ก็เดี๋ยวคุณเอกบัตก็ทำแบบทดสอบผมเตรียมไว้ให้1ตัวนะครับก็คืองานที่1
ผมเตรียมรอไว้แล้วนี่
อืมไวมากคุณพัด
แต่เน็ตบ้านผมช้าตอนเนี้ย
เอา
ส่งแล้ว
โอเคส่งแล้วทั้งคู่ครับ
อ่า ครับ
อ่าผมส่งแล้วครับ
ทีนี้พอตรวจงานนะครับให้เด็กแนบไฟล์มาเราอาจจะอยากให้เด็กเขียนเนาะก็ให้เด็กถ่ายรูปแนบมาตัวระบบมันก็จะขึ้นสิ่งที่เด็กตอบมา
ครับ ครับ อือหือ
ครับ
คิดได้ไงครับเนี่ยโอ้โหอาจารย์
<laughs> สมมติ
อ่ะแน่นอน
ปรับตกเลยคำตอบเนี้ย
เดี๋ยว
ผมถูกใจอันนี้มากเลยผมก็ให้คะแนน
เดี๋ยวนะคำถามมันคืออะไรนะคำถามมันคืออะไร
เต็มเลย เสร็จแล้ว
โอ้โห
โอ้ขอบคุณมาก
นะครับ
ครับ
ปกติเด็กส่งงานเราเราก็ส่งเล่มคืนใช่ไหมเราก็กดส่งคืนนะครับเด็ก
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ครับ
ก็จะเห็นคะแนน
IoT I love Technology มันเกี่ยวอะไรอะ O มัน O มันอะไรอะ
ก็ IoT
O มันไม่ได้ย่อมาจากตัว
ก็ O มัน O อยู่ตรงกลางไง
L นี่
อยู่ตรงกลาง
ของเลิฟ
อะไรอะอาจารย์แล้วอาจารย์ให้ 100เต็มได้ไงอาจารย์
นี่บอก กะว่าดูผ่านๆเนี่ยจะแบบอินนะเนี่ย
อินอยู่แต่แบบครับผม
ก็ หรือถ้าสมมติเรามีคอมเมนต์กับงานเด็กเนี่ยเราก็พิมพ์คอมเมนต์ให้เด็กได้เลยนะครับสมมติบอกว่าเด็กคนนี้เขาทำมาดีมากเลย
ครับ
ผมก็
ครับ
เออ
ใส่ไปปุ๊บเด็กก็จะเห็นคอมเมนต์เราแล้วก็จะเห็นคะแนนนะครับเห็นงาน
อืม อืม
แล้วพอเราจะตรวจคนอื่นเราก็แค่เลื่อนไปครับ
อืม
อันนี้มาเป็นวิชาการเงี้ยครับเราก็
ครับ
ชอบใจครับก็ให้
ครับ
อาจารย์ให้คะแนนง่ายนะเนี่ย
สมมติเราโหถูกใจมากเลยเราก็
เออ เออ
ส่งไปนะครับปึ๊บ
ครับ
แล้วก็แต่ถ้าเราไม่ส่งคืนนะเด็กก็จะไม่เห็นนะเด็กก็จะไม่เห็นว่าเราให้คะแนนเท่าไหร่ นะครับแต่ว่าคอมเมนต์เนี่ยเด็กจะเห็น
อืม
ซึ่งมันใช้ในกรณีที่เด็กทำงานมาแล้วเนี่ยงานยังไม่ดีพอสมมติเราก็
อืม
ครับ
ใส่เข้าไปให้เด็กปรับอะไรตรงไหนให้เด็กส่งใหม่แล้วเราก็ตรวจอีกรอบนึงแล้วค่อยส่งคืนนะครับ
อืม บอกไปแก้ลายมือมาลายมือไม่ดีเลย
ครับ
ให้เปลี่ยนฟอนต์อะไร
อาจารย์ครับเมื่อกี้ที่อาจารย์ให้คะแนนผมอะอีเมลมันเตือนมาเลยนะ
ครับ ซึ่งปกติเนี่ยถ้าเราให้งานให้แบบฝึกหัดเด็กจะบอกว่าไม่เห็นไม่ได้ครับเพราะมันเด้งเตือนก็จะขึ้นเด้งเตือนที่เด็กตลอดครับ
ครับ อ๋อ ล็อก ล็อกคอไว้เลยอ่า
ครับอันนี้ก็ตรวจงานแล้ว
อ่าครับ เรา
ร้อย
อ่าตรวจงานแล้วเนาะ
ครับผม ครับ
ครับก็
วันนี้เห็นลายมือผมออกสื่อเลยเนี่ยโหอายเขาเหลือเกินครับผม
เราก็จะเห็นคะแนนเนาะทีนี้ส่งเรียบร้อยแล้วแต่ถ้าเกิดมีคนยังไม่ส่งก็จะขึ้นสถานะนะครับว่ายังไม่ส่งหรือส่งช้าก็จะขึ้นสถานะเหมือนกัน
อืม
นะครับแต่ว่าตัวระบบเองเนี่ยไม่ได้หักคะแนนอะไรเด็กเพราะว่าแค่บอกเราเราจะหักไม่หักแล้วแต่เรา
อืม อืม
แต่ให้เรารู้ว่าคนไหนส่งช้าส่งเร็วเท่านั้นครับซึ่งคะแนนทั้งหมดก็จะมารวมอยู่
อืม
ในช่องนี้ครับช่องคะแนน
หน้าคะแนนเนาะ
ในหน้าคะแนนนี้ครับ
โอ้ยผมได้87อะ
โหได้เยอะกว่าผมอะ
เออ
อันนี้ได้เป็นแบบทดสอบที่2ที่เคยทำไปครับแต่ว่าเมื่อกี้งานเมื่อกี้ได้ 100 ครับ
อ่าเดี๋ยวทดสอบที่สอง แบบทดสอบที่หนึ่งได้100 เต็ม
ครับ
อ่าโอเคครับผม
แล้วก็เมื่อกี้เราพูดเรื่องของความต่างของอันนี้ไปใช่ไหมความต่างของตัวให้คะแนน แบบที่เป็น
ฮะ
education กับแบบที่เป็น personal เนาะอีกส่วนหนึ่งที่ต่างเนี่ยคือตัวถ้าเราสังเกตดูเนี่ยในตัว
ครับ
personal มันจะไม่มีลิงก์ของ Meet ให้ในนี้นะครับ
ครับ
เรา
อืม
ต้องไปใช้ในปฏิทินเนาะไปเปิดในปฏิทินเราถึงจะมี แต่ถ้าเป็นของ education เนี่ย
อืม
เขาจะมีลิงก์ Meet ให้เราเลย คือเด็กเปิดมาใน Classroom
อืม
อืม
เด็กก็สามารถจอยเข้าไปใน Meet นี้ได้เลยนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ต่างกัน
ก็แค่ใส่แมนนวลแหละอืม
ครับ
ครับ
ก็ไม่ได้ลำบากมาก
อืม
ใช่ใช่แต่ก็ใช้ได้ แต่ถ้าผมก็แนะนำนะถ้าเกิดใครใช้กับโรงเรียนก็ไปสมัครเป็น education นะครับ Google ตอนนี้ไม่ได้เก็บตังค์อะไร ก็สามารถใช้ได้ฟรีครับ
อืม
อืม
เปรียบเทียบเนาะ ค่าใช้จ่าย
ครับ
ของ personal กับ education เนี่ยจะฟรีนะครับแต่ว่าถ้าเป็น education แบบ commercial เนี่ยก็จะมีค่าใช้จ่าย น่าจะไม่แน่ใจตอนนี้ที่เช็คล่าสุดคือหัวละ4เหรียญต่อเดือน
อือฮึ
นะครับ ซึ่งสิ่งที่ได้แลกมาเนี่ยหัวละครับหัวละ4เหรียญต่อเดือน
หัวละ คือถ้ามีนักเรียน1,000คนก็4,000เหรียญอย่างเงี้ยเหรอ
ครับแต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าเขาก็ยังไม่ได้เก็บตังค์นะยังให้ใช้อยู่ ที่มอผมก็ใช้เต็มรูปแบบเลยแต่ว่าก็ไม่ได้เสียตังค์อะไรนะครับ
อืม
อืม
จำนวนผู้เข้าใช้ถ้าเป็น
ครับครับ
personal ธรรมดาได้250คนนะ education กับ
อื ม
ตัว commercial ได้ 1,000 คนทั้งคู่
อืม
Google Meet อย่างที่บอกเมื่อกี้คือ
อืม
Personal ไม่มีนะครับ ก็ต้องทำเอาลิงก์ไปวางเองได้ เนาะ
อืม
อืม
ส่วน Education เนี่ยจะได้100คนนะครับเข้าร่วมได้100คนแล้วก็บันทึกไม่ได้ ตัว Commercial เนี่ยบันทึกได้ด้วยแล้วก็ได้250คน
อืม ครับ
ส่วน stream เขาทำ stream แบบสื่อสารทางเดียวเด็กตอบไม่ได้ครับนั่งดูได้อย่างเดียวเนี่ยตัว Commercial ทำได้100,000คน
อืม
ผมว่าอารมณ์เหมือนไลฟ์สดของ Facebook อะครับ แล้วก็ตัว
เสียงดังต้องบนเลยครับ
ที่มาด้วยก็จะเป็นอีเมลกับ Google Drive นะครับ ตัว Personal เนี่ยเป็นได้ขนาดเท่า Gmail ปกติ ก็คือสมัครเป็น
อืม
Gmail มาเนี่ยได้ขนาดได้เท่าปกติ ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้มันเ
15 กิกครับ
15
ท่าไหร่นะครับ
15กิก
15 กิก
15กิก
ครับ แต่ถ้าเป็น Education เนี่ยได้ Unlimited เลย
อืม
ก็คือใช้ได้เต็มๆใช่ครับ
ทั้งอาจารย์ทั้งเด็กนักเรียน
ทั้งอาจารย์ทั้งเด็กได้เต็มๆ แล้วก็ส่วนที่ต่างก็คือการนำเข้าคะแนนจาก
อืม
Google Form เนี่ยตัว Personal
เข้าใจแล้ว อืม
เอาเข้าไม่ได้นะครับ Education เนี่ยเอาเข้าได้
แต่ทุกวันนี้เนี่ยคือจริงๆแล้วอะทางมหาลัยของอาจารย์วัดเนี่ยคือใช้แบบ education แบบฟรีอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ Education แบบฟรีครับ
แต่ก็ Google เขาก็ให้แบบบันทึกได้ด้วยแล้วก็คนร่วมได้250คนเหมือนแบบจ่ายตังค์ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ตอนนี้คือเราใช้ได้แบบเต็ม limit เลย ซึ่งผมก็เดาเองว่าน่าจะเกี่ยวกับเรื่องโควิดด้วยมั้งเขาก็เลยเปิดให้ใช้
อืม
ก็อาจารย์วัดครับแล้วตามประสบการณ์เนี่ยอาจารย์วัดคิดว่าสอน online กับสอนออฟไลน์เนี่ยต่างกันยังไงมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้าง
ก็จริงๆตอนสอน online ก็ได้คุยกับเด็กนะ ผมก็ถามเด็กในห้องว่าเป็นไงบ้าง ตัวเด็กเนี่ยบอกว่าความสนใจอ่ะเวลาอยู่ในห้องเรียนมันมากกว่า เพราะว่าเหมือนบรรยากาศในห้องมันคือบรรยากาศการเรียนเนาะ แต่พอเป็นออฟไลน์เนี่ย ช่วงแรกๆอ่ะก็ยังแบบ ตอนนี้มีไลฟ์ขายของอะไรเงี้ยก็อยากดูเงี้ยครับ ก็คือแบบไม่ค่อยได้แบบ concentrate กับของเราเท่าไหร่
เออ <laughs>
<laughs> เนี่ยผมก็เข้าใจ
อาจารย์เองด้วยป่ะอาจารย์สอนไปอาจารย์ก็มาดูช่องคู่หูคู่Geekไปด้วยป่ะอาจารย์อ่ะ
โอ้โห
อ๋อไม่ไม่นะไม่นะ
ซึ่งผมคิดว่าตรงเรื่องความสนใจอะครับ
ครับ
เดี๋ยวถึงจุดหนึ่งอะมันก็จะปรับได้
ครับ
เพราะว่า
อืม
เหมือนเราเด็กรู้อะว่ามันดูย้อนหลังได้ เขาก็อาจจะเอาไปดูตอนที่เขาสามารถดูได้หรือว่าใกล้จะสอบผมว่าสมาธิมาเต็มกันทุกคนอยู่แล้วครับ
อืม
แต่ช่วงแรกๆเนี่ยก็ความสนใจในการเรียน สดเนี่ยค่อนข้างน้อยกว่าในห้อง อันนี้ก็น่าจะเป็นธรรมดาของออนไลน์อยู่แล้ว ต่อมาก็คือการควบคุมการสอนเนี่ย ในห้องอ่ะเราจะควบคุมได้เพราะเราจะมองเห็นเด็กได้ทั้งหมดว่าใครคุยใครทำอะไรเนาะเราก็จะแบบ มีวิธีทำให้เขากลับมาเรียนกับเราได้อ่ะเข้าไปถามเขาอะไรเงี้ยครับ แต่พอเป็น online เนี่ยเราไม่สามารถมองเด็กทั้งหมดได้
อืม
คือในตัว Meet เองเนี่ยมันก็เห็นจอได้แค่16คนพร้อมกัน
ครับ
เราไม่สามารถแบบดูทั้งหมดแล้วบางทีบางเช็คเจอ80คนเนี่ยครับ
อืม อืม
เราก็อาจจะเช็คเขาด้วยวิธีแบบให้เขาพิมพ์ตอบอะไรเรามา ซึ่งเราก็ดูได้ไม่หมดอ่ะ
อืม
มันน้อยกว่าอยู่แล้วครับ ก็ให้2ดาว แต่ในห้องนี้คือ
ครับ
ครับ
3ดาวก็คือเต็มเนาะ การแลกเปลี่ยนของนักเรียนไอ้ข้อนี้ที่เป็นสิ่งที่ เกิดความคาดหมายนิดหน่อย คือในห้องเรียนจะมีเด็กกลุ่มบางกลุ่มที่เขาไม่ตอบอะนั่งหลังห้องเนี่ยครับ ถ้าเราไม่ถามเขาก็จะไม่ตอบ แต่ถ้าเป็นผมสังเกตว่าพอมาเรียน online แล้วคุยอ่ะเขาพิมพ์ตอบ คือเหมือนมันพิมพ์ง่ายไงมันไม่ต้องยกมือไม่ต้องยืนไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็พิมพ์ตอบมาพอถือคีย์บอร์ด
อ่า
อืม
แล้วรู้สึกว่าความมั่นใจสูงขึ้นเลย
<laughs>
อ่าแต่ดีนะแต่ดีนะคือ
อา
ดีขึ้นครับ
ครับ
อันนี้เซอร์ไพรส์เหมือนกัน
แล้วก็
ครับ
เรื่องเนี้ยผมคิดว่าดีแล้วบางคนหนักกว่าอีกเข้ามาคือไม่รู้ว่าเป็นใครเลยครับเพราะว่าชื่อกับรูปไม่ใช่ตัวจริง
อ้าว
อ้าว
แล้วจะรู้ไหมเนี่ยแล้วมันดีไม่ดีกันแน่วะเนี่ยอาครับ
คือเขาเหมือนเขากล้าตอบแล้วแต่ก็ถามนะครับว่าคนนี้ใครก็ถาม
อืม ครับ
แล้วก็การให้คะแนนการมอบหมายงานเนี่ยผมว่าสูสีกันจริงๆ online ดีกว่านิดหน่อยตอนการตรวจด้วย ถ้าเป็นออฟไลน์เนี่ยเราต้องแบกกระดาษมาตรวจที่บ้าน หรือถ้าเป็นข้อสอบเลือกตอบ เราต้องมานั่งเลือกดูคำตอบเนาะทุกคนแต่พอเป็นใน online ปุ๊บเนี่ยตัวเลือกตอบก็มีฟังก์ชันคิดคะแนนให้เราเลย
อืม
แล้วสรุปให้เราด้วยว่าเฮ้ยใครตอบข้อไหนเยอะข้อไหนน้อยเราจะได้แบบแปลว่าเด็กตอบข้อนี้ผิดเยอะเนี่ยมันต้องมีอะไรหรือเปล่าเราจะได้เห็นเป็นภาพรวม
อืม ครับ
ครับส่วนการตรวจก็ตรวจง่ายพอเขาเขียนมาเนี่ยเราก็
อืม
เหมือนเปิดดูแล้วก็ตรวจไปเลยอ่ะง่ายกว่าเป็นเล่มเยอะครับ
ครับ
และสิ่งสำคัญอันหนึ่งก็คือการดูย้อนหลัง ตัว online เนี่ยทำได้ตัวออฟไลน์นี่ยากมากนะครับมันไม่มีใครนั่งอัดตอนเรียนอยู่แล้วแหละแต่ตัว online เนี่ยคือเราก็กดอัดใน Meet เลยแล้วมันก็อัดทุกอย่างนะคอมเมนต์เด็กพิมพ์มาอัดหมดเลยครับ ก็เก็บไปดูย้อน
อืม
อืม
หลังได้เนี่ยเป็นข้อดี
ครับ
ครับ
ครับ ถ้าออฟไลน์นี่ก็ต้องถามอาจารย์หลายรอบบางคนก็จะอายอาจารย์ก็จะเหนื่อยอะไรเงี้ยออฟไลน์ก็
ใช่ใช่
อืม
เปิดวนไปสิอาจารย์พูดได้เป็นร้อยรอบเลย
คือบางครั้งออฟไลน์เนี่ยจะมีแบบเด็กไม่ใช่ว่าไม่ตั้งใจเรียนนะแต่หลุดแบบเผลอไปนิดนึง
อืม
ก็จะถามซ้ำซึ่งมันถ้าบางทีมีเด็กแบบนี้
อืม
3-4 คนเนี่ย เราก็เหนื่อยแล้วเด็กที่ฟังแล้วก็จะฟังซ้ำไปซ้ำมาครับแต่ถ้าเป็น online
ครับ
ใช่ใช่
คือเขาสามารถเปิดดูซ้ำได้
อืม
แล้วไม่เข้าใจ
ครับผม
อืม
จริงๆอ่ะก็คือมาถามเราได้อีกรอบนึง
อ่ะก็วันนี้ขอบคุณอาจารย์วัดมากที่มาสอนพวกเราเกี่ยวกับการสอนนักเรียน
ครับ
online ผมก็ว่าหวังว่ามันก็น่าจะเป็นประโยชน์กับอาจารย์หลายท่านที่อาจสนใจที่ไปเอาพวกเทคโนโลยีพวกนี้ไปสอนเด็กมั่งหรืออะไรเงี้ยหรือไม่จำเป็นต้องเป็นอาจารย์ก็ได้ใครก็ตามที่อยากจะเอาไปสอนคนอื่นไม่ใช่ในองค์กรก็ได้จริงๆแล้วอะไว้สำหรับทำคลาสสอนคนอื่นอะไรเงี้ยก็
อืม ครับ ครับ
ครับ
หวังว่าคงมีประโยชน์ครับ
ใช่มีประโยชน์เพราะว่าก่อนจะรู้จากคุณวัดนี่ผมก็ไม่นึกว่ามันจะมีแบบนี้นะ <laughs> เราอาจจะห่างหายจาก
เออจริงผมก็เพิ่งเคยได้ยิน
อาจจะห่างหายจากวงการการศึกษามานานประมาณนั้นเออเดี๋ยวนี้มีแบบนี้ด้วยเว้ยอะไรเงี้ย ก็ดีดีครับเปิดโลกทัศน์ดีครับครับก็ลากันไปก่อนครับกับรายการคู่หูคู่
ครับ
กี้ครับ
Geek ครับ ชอบกดไลค์
ใช่กดแชร์
แต่ที่แน่ๆอย่าลืมกด Subscribe เพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของช่องเรานะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับ
โอ้โหสุดยอดครับ
ครับ บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ